ประวัติความสำคัญ วันมาฆบูชา วันมาฆบูชา หมายถึงการบูชา ในวันเพ็ญเดือนสาม เนื่องในโอกาส คล้ายวันที่พระพุทธเจ้า ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ แก่พระภิกษุจำนวน 1,250 รูป มาฆะ เป็นชื่อของเดือนสาม มาฆบูชานั้น ย่อมาจากคำว่า มาฆปุรมี แปลว่า การบูชาพระ ในวันเพ็ญเดือนสาม วันมาฆบูชา จึงตรงกับวันขึ้น15ค่ำ เดือนสาม แต่ถ้าปีใด มีเดือนอธิกมาส คือมีเดือนแปดสองครั้ง วันมาฆบูชา ก็จะเลื่อนไปเป็นวันขึ้น15ค่ำ เดือนสี่ เป็นวันสำคัญวันหนึ่ง ในพุทธศาสนา ความสำคัญของวันมาฆบูชา วันมาฆบูชา เป็นวันขึ้น15ค่ำเดือนสาม มีเหตุการณ์ที่อัศจรรย์ คือพระสงฆ์สาวก ของพระพุทธเจ้า จำนวน 1,250 รูป มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าณวัดเวฬุวัน เมืองราชคฤห์แคว้นมคธ โดยไม่ได้นัดหมายกัน พระสงฆ์ทั้งหมด เป็นพระอรหันต์ ผู้ได้อภิญญาหก และเป็นผู้ที่เคยได้รับการอุปสมบท โดยตรงจากพระพุทธเจ้า ในวันนี้ พระพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ในที่ประชุมสงฆ์เหล่านั้น ซึ่งเป็นทั้งหลักฐาน หลักการ อุดมการณ์ และวิธีการปฏิบัติ ที่นำไปใช้ได้ทุกสังคม มีเนื้อหาโดยสรุป คือให้ละความชั่วทุกชนิด ทำความดี ให้ถึงพร้อม และทำจิตใจให้ผ่องใส หลังจากพระพุทธเจ้า ตรัสรู้ได้9 เดือน ขณะนั้น เมื่อเสร็จพุทธกิจแสดงธรรมที่ถ้ำสุกลขาตาแล้ว เสด็จมาประทับที่วัดเวฬุวัน เมืองราชคฤห์แคว้นมคธ ประเทศอินเดียในปัจจุบัน วันนั้น ตรงกับวันเพ็ญ เดือนมาฆะ หรือเดือนสาม ในเวลาบ่ายพระอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้า มาประชุมพร้อมกันณที่ประทับของพระพุทธเจ้า นับเป็นเหตุการณ์สำคัญ ที่มีองค์ประกอบสำคัญ4ประการ เรียกว่า วันจาตุรงคสันนิบาต คำว่า จาตุรงคสันนิบาต แยกศัพท์ได้ดังนี้คือ จาตุระ แปลว่าสี่ องค์แปลว่าส่วน สันนิบาต แปลว่าประชุม ฉะนั้น จาตุรงคสันนิบาต จึงหมายความว่าการประชุมด้วยองค์สี่ กล่าวคือ มีเหตุการณ์พิเศษ ที่เกิดขึ้นพร้อมกันในวันนี้คือ 1. เป็นวันที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า จำนวน 1,250 รูป มาประชุมพร้อมกัน ที่วัดเวฬุวัน ในกรุงราชคฤห์ โดยไม่ได้นัดหมาย 2. พระภิกษุสงฆ์เหล่านั้น ล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือเป็นผู้ที่ได้รับการอุปสมบท โดยตรงจากพระพุทธเจ้า ทั้งสิ้น 3. พระภิกษุสงฆ์ทุกองค์ ที่ได้มาประชุมในครั้งนี้ ล้วนแต่เป็นผู้ได้บรรลุพระอรหันต์แล้ว ทุกๆองค์ 4. เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง กำลังเสวยมาฆาฤกษ์ มูลเหตุวันมาฆบูชา หลังจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้ในวันขึ้น15ค่ำ เดือน6และได้ทรงประกาศพระศาสนา และส่งพระอรหันตสาวก ออกไปจาริก เพื่อเผยแพร่พระพุทธศาสนา ยังสถานที่ต่างๆล่วงแล้วได้9 เดือน ในวันที่ใกล้พระจันทร์เสวยมาฆาฤกษ์ คือวันขึ้น15ค่ำ เดือน3พระอรหันต์ทั้งหลายเหล่านั้น ต่างได้ระลึกว่า วันนี้เป็นวันสำคัญ ของศาสนาพราหมณ์ อันเป็นศาสนาของตนเดิม ก่อนที่จะหันมานับถือพระธรรมวินัย ของพระพุทธเจ้า และในลัทธิศาสนาเดิมนั้น เมื่อถึงวันเพ็ญเดือนมาฆะ เหล่าผู้ศรัทธาพราหมณ์ ลัทธินิยม นับถือกันว่า วันนี้เป็นวันศิวาลาตี โดยจะทำการบูชาพระศิวะ ด้วยการลอยบาปหรือล้างบาปด้วยน้ำ แต่มาบัดนี้ ตนได้เลิกลัทธิเดิม หันมานับถือพระธรรมวินัย ของพระพุทธเจ้าแล้ว จึงควรเดินทางไปเข้าเฝ้า บูชาฟังพระสัทธรรม จากพระพุทธเจ้า พระอรหันต์เหล่านั้น ซึ่งเคยปฏิบัติศิวาราตรีอยู่เดิม จึงพร้อมใจกัน ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า โดยไม่ได้นัดหมาย โอวาทปาติโมกข์ หลักคำสอนสำคัญ ของพระพุทธศาสนา หรือคำสอนอันเป็นหัวใจ ของพระพุทธศาสนา ได้แก่พระพุทธพจน์สามคาถากึ่ง ที่พระพุทธเจ้า ตรัสแก่พระอรหันต์ 1,250 รูป ผู้ไปประชุมรวมกัน โดยไม่ได้นัดหมาย ณ พระเวฬุวัน วนาราม ในวันเพ็ญเดือนสาม ที่เราเรียกกันว่า วันมาฆบูชา ในอรรถกถากล่าวว่า พระพุทธเจ้า ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์นี้ แก่ที่ประชุมสงฆ์ตลอดมา เป็นเวลา20 พรรษา ก่อนที่จะโปรดให้สวดปาฏิโมกข์ อย่างปัจจุบันนี้แทนต่อมา วัดเวฬุวันมหาวิหาร เป็นอารามแห่งแรก ในพระพุทธศาสนา ตั้งอยู่ใกล้เชิงเขา เวภาลบรรพต บนริมฝั่งแม่น้ำ สรสวดี ซึ่งมีตโปทาราม บ่อน้ำร้อนโบราณ ขั้นอยู่ระหว่างกลาง นอกเขตกำแพงเมืองเก่า กรุงราชคฤห์ รัฐพิหารประเทศอินเดีย ในปัจจุบัน เดิมวัดเวฬุวัน เป็นพระราชอุทยานสำหรับเสด็จประพาส ของพระเจ้าพิมพิสาร เป็นสวนป่าไผ่ลื่นลม มีรั้วรอบ และกำแพงเข้าออก เวฬุวัน มีอีกชื่อหนึ่ง ปรากฏในพระสูตรว่า พระวิหารเวฬุวันกลันทนิวาสสถาน หรือ เวฬุวันกลันทนิวาส แปลว่า สวนป่าไผ่สถานที่สำหรับ ให้เหยื่อแก่กระแต พระเจ้าพิมพิสาร ได้ถวายพระราชอุทยานแห่งนี้ เป็นวัดในพระพุทธศาสนา หลังจากได้สดับพระธรรมเทศนา อนุปุพพิกถาห้า และจตุราริยสัจ ณ พระราชอุทยาน ลัทธิวัน โดยในครั้งนั้น พระองค์ได้บรรลุพระโสดาบัน เป็นพระอริยบุคคล ในพระพุทธศาสนา และหลังจากการถวายกลันทนิวาสสถานไม่นาน อารามแห่งนี้ ก็ได้ใช้เป็นสถานที่ สำหรับพระสงฆ์ ประชุมจาตุรงคสังนิบาตครั้งใหญ่ ในพระพุทธศาสนา อันเป็นเหตุการณ์สำคัญในวันมาฆบูชา ในวันนี้ก็คือ การทำบุญ การตักบาตรในตอนเช้า หรือไม่ก็จัดหาอาหารคาวหวาน ไปทำบุญ ฟังเทศน์ที่วัด ตอนบ่ายฟังพระแสดงพระธรรมเทศนา ในตอนกลางคืน จะพากันนำดอกไม้ธูปเทียน ไปที่วัด เพื่อชุมนุมกันทำพิธีเวียนเทียน รอบพระ